สว,สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวทศัศนีลูกหมอรหัสนักศึกษา551025 11115เรียน,นสา,นนสา,า,นา,สาขาวิชาพืชศาสตร์ค่ะดิฉันนางสาวอมรรัตนคำสุภารหัสนักศึกษา5 5 1 0 2 5 1 1 1 9สาขาวิชาพืชศาสตร์ค่ะพวกเราสองคนพร้อมที่จะมานำเสนอบทสนทนาภาษาอังกฤษแล้วค่ะ One, two, three, not only you How are you doing hi tom I doing okay nice you. isn't it it's true it's, it's there anything new no i think Good to take to you me too